สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Blue Archive นะครับ กับโหมด Grand Raidboss นั่นเอง ในสัปดาห์นี้ก็เป็นในส่วนของ Kaiten นะครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็จะมาตีในส่วนของเกราะเบากัน หรือเกราะสีแดงนั่นเอง ก็เป็นเกราะพื้นฐานของเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะ ในรอบนี้เนี่ย Kaiten เป็นด่านกลางแจ้ง เพราะฉะนั้นอารุ damage อาจจะ drop ลงนิดนึง แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนื่องด้วยที่ว่า skill พื้นฐาน skill อี เอ็กซ์ เนี่ย cri ค่อนข้างแรงเลยนะครับ บวกกับมีโฮชิโร่ช่วยน้ำ buff ให้อยู่แล้วนะ แล้วก็ตำแหน่งเชดิโน่เนี่ย ถ้าใครไม่มั่นใจสามารถเอาแท้งอย่างเอมิหรือฮารุกะไปก็ได้นะครับ หรือจะเอามิเนะไปก็ได้เช่นกันนะอ่าส่วนฮินะก็รอบนี้คือปล่อย auto เพราะว่าใน phase แรกเราจะใช้ห่วงยางในการ stun ตัวสีแดงอย่างเดียวนะครับ ส่วน phase สองเอาไว้ล้างโล่แค่นั้นนะครับผม เริ่มมาทีมนี้ก็ใช้โฮชิโนะช่วยน้ำ buff ไว้ก่อนเลยนะครับ ตาม concept จากนั้นก็เตรียม cost ให้เพียงพอกับการใช้อารุพร้อมกับ buff ทั้งสองครั้งนะครับ ตัวแดงเราไม่ต้องกลัวว่าจะ taunt ได้เพราะว่าฮินะจะใช้ skill พื้นฐานทุกครั้งตามที่ตัวแดงมันใช้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นหายห่วง
そろ諦めたよ。
และถ้าเกิดแรงพอเนี่ยอารุยิงแค่สองเม็ดก็จบแล้วนะครับ เข้า phase สองเหมือนเดิมก็ทางที่ดีคือ set loop ใหม่ก็ดีนะ ก็คือก็คือใช้โฮชิโนะใหม่นะครับ แล้วจากนั้นก็ buff แล้วก็ยิงไปเลย แล้วก็วนแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าบอสยกโล่ก็ใช้ตัวของฮินะเคลียร์โล่ไปแค่นั้นเอง ที่เหลือก็วนอารุ buff เต็มสูบไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากสำหรับทีมนี้
分析完了。ここは
ก็จบกันไปนะครับสำหรับ Kaiten เกราะแดงระดับ INSANE ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดลิงก์สนับสนุนด้านล่างคลิปได้เลย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย